หมอดูจีนทำนายกษัตริย์สองพระองค์ เรื่องนี้ถูกบันทึกไว้ในอภินิหารบรรพบุรุษตอนหนึ่งที่เล่าว่า คราวหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อครั้งยังเป็นสามัญชน ได้เคยออกผนวช3 พรรษา และในช่วงเวลาเดียวกันนั้น รัชกาลที่1เมื่อครั้งยังเป็นสามัญชน ก็ออกผนวชเช่นกัน ซึ่งบันทึกฉบับนี้ได้เล่าว่า ครั้นวันหนึ่งรัชกาลที่1และพระเจ้าตากได้ออกเสด็จมาบิณฑบาตพร้อมกัน ท่านจึงหยุดยืนสนทนากัน พร้อมกับญาติโยม คราวนั้นมีจีนชราเดินมาถึงที่ตรงสองพระองค์ประทับอยู่ จีนชราก็หยุดยืน แลดูหน้าทั้งสองพระองค์เป็นช้านาน แล้วก็หัวเราะ แล้วก็เดินไปห่างพระองค์ประมาณ10 ศอก แล้วก็เหลียวหน้ามาหัวเราะอีก แล้วจึงกลับเหลียวหน้าเดินไป ทำอาการกิริยาอย่างนั้นเป็นหลายครั้ง จนเดินห่างไปประมาณ8 วาเศษ ขณะนั้นพระเจ้าตากทรงแปลกใจ จึงกวักพระหัตถ์เรียกจีนชรานั้นให้กลับมา แล้วตรัสถามว่าท่านแลดูหน้าเรา แล้วก็หัวเราะด้วยเหตุอันใด จีนชราตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นราศีและลักษณะท่านทั้งสองนี้แปลกประหลาดกว่ามนุษย์ทั้งปวง